ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เกี่ยวกับการแตกแขนงแบบมีเงื่อนไขใน JavaScript คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับคำสั่ง if และคำสั่ง switch ผ่านตัวอย่างโค้ดได้ การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น โปรดใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ คำสั่ง if ใน JavaScript เป็นโครงสร้างควบคุมพื้นฐานที่ใช้ควบคุมการทำงานของโค้ดโดยขึ้นอยู่กับว่ามีเงื่อนไขใดเป็นจริงหรือเท็จ หากเงื่อนไขเป็นจริงบล็อกโค้ดจะถูกดำเนินการและหากเป็นเท็จบล็อกโค้ดจะถูกข้าม ในตัวอย่างนี้เนื่องจากค่าของ x มากกว่า 5 x มากกว่า 5 จะถูกแสดงที่คอนโซล โดยใช้คำสั่ง else ตามหลังคำสั่ง if คุณสามารถระบุโค้ดที่จะดำเนินการเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ ในกรณีนี้เนื่องจาก x น้อยกว่า 5 จะมีการแสดง x มีค่าเท่ากับ 5 หรือน้อยกว่า หากคุณต้องการตรวจสอบหลายเงื่อนไข ให้ใช้ else if จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขถัดไปหากเงื่อนไข if แรกเป็นเท็จ ในกรณีนี้เนื่องจาก x มีค่าเท่ากับ 5 x is 5 จะแสดงผล หากคุณต้องการเขียนคำสั่ง if ให้กระชับขึ้น คุณสามารถใช้ตัวดำเนินการทางเลือกแบบ 3 ทางได้ ในกรณีนี้เนื่องจาก number มีค่าเป็น 7 จะมีการแสดงคำว่า odd คำสั่ง switch ใน JavaScript ใช้สำหรับเปรียบเทียบข้อความนิพจน์หนึ่งรายการ ปกติจะเป็นตัวแปร กับค่าหลายค่า เคส และดำเนินการโค้ดที่สอดคล้อง เช่นเดียวกับคำสั่ง if switch ทำหน้าที่ในการแยกเงื่อนไข แต่โดยทั่วไปจะอ่านง่ายกว่าหากมีหลายเงื่อนไข ในตัวอย่างนี้เนื่องจาก fruit คือ apple ข้อความ this is an apple จะแสดงในคอนโซล โดยการใส่ break ที่ท้ายของแต่ละกรณี คุณจะออกจากคำสั่ง switch หลังจากเสร็จกรณีนั้น ถ้าคุณไม่เขียน break กรณีถัดไปจะถูกดำเนินการด้วยเช่นกัน เรียกว่า fall through ในกรณีนี้เนื่องจาก color คือ red และไม่มี break หลังข้อความ this is red ข้อความ this is blue และ unknown color จะปรากฏด้วยเช่นกัน Default คือส่วนที่ถูกดำเนินการเมื่อไม่มีกรณีใดที่ตรงกัน สิ่งนี้สอดคล้องกับ else ในคำสั่ง if ในกรณีนี้เนื่องจาก animal คือ dog มันจึงตกไปที่ default และข้อความ unknown animal จะแสดง หากคุณต้องการดำเนินการเดียวกันสำหรับหลายกรณี คุณสามารถเขียนกรณีเหล่านั้นติดกันได้ ในตัวอย่างนี้ หาก day คือ 1 ข้อความ weekday จะแสดง คำสั่ง if เหมาะสำหรับตรวจสอบเงื่อนไขที่ซับซ้อนหรือช่วงของค่า ตัวอย่างเช่นเงื่อนไขที่ซับซ้อนอย่างตัวแปร x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 และน้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 ไม่สามารถเขียนในคำสั่ง switch ได้ คำสั่ง switch บางครั้งทำให้โค้ดอ่านง่ายขึ้นเมื่อทำการตรวจสอบค่าที่ตรงกับค่าที่กำหนด คุณสามารถดาวน์โหลด source code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยปรับปรุงชีวิตการเขียนโปรแกรมของคุณ การสมัครสมาชิกช่องนี้จะช่วยให้เราสามารถส่งมอบข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพิ่มเติมให้คุณได้